จิตใจภายในของท่านทั้งหลายนั้น ทูลต่อพระองค์ เราไม่ได้ร้องเพลงบทเพลงเพลงนี้ไปที่ประชุมได้อธิษฐานต่อพระเจ้า
ขอพระ จากเบื้องบนลงมาให้ใจข้าล้นเหมือนลำธาร ของทุกสิ่งที่ข้าได้มี ล้วนพระองค์เป็นผู้ประทาน โมทนาพระคุณพระเยซู ด้วยขับร้องบทเพลงถวาย ข้ายืนอยู่บนศิลามั่นคงคือพระองค์ผู้ กลับมาใหม่
พระองค์ทรงพบเขาในถิ่นทุรกันดาร นี่เป็นชีวิตอิสราเอลแท้ๆและพวกเราเป็นอิสราเอลฝ่ายวิญญาณ พบในที่เปลี่ยวเปล่าที่มีแต่เสียงเห่าหอน พระองค์ทรงโอบล้อมเขาไว้ได้ โอบล้อมเขาไว้ทรงดูแลเขาด้วยความรักทรงรักษาเขาไว้ดั่งแก้วพระเนตรพระองค์เหมือนนกอินทรีกวนรัง ของมันกระพือปีกอยู่เหนือลูกโตกางปีกออกรองรับลูกไว้ให้เกาะบนปีกพระเจ้าองค์เดียวที่ทรงนำเขามาไม่มีพระต่างดาวองค์ใดอยู่กับเขา พระองค์ทรงโปรดให้เขาขี่บนส่วนสูงของโลก พี่น้องที่มีพระวิขี่ตรงนี้ไว้เลย คำพยากรณ์นี้ได้พยากรณ์ไว้เกือบ ห้าพัน ปี นะครับก่อน ห้าพัน ปี แล้วก็พระเจ้าทรงนำพามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ว่าอับราฮัมและพงศ์พันธุ์จะเป็นพรของคนทั่วโลก แล้วพระเจ้าก็เลือกสรรอิสราเอลหรือยิว นะครับมาที่เฉลยธรรมบัญญัตินี้ขี่บนส่วนสูงของโลก แล้วก็ได้กินพืชผลที่จากนาและให้เขาดูดน้ำผึ้งจากศิลา